ไอ้ตั้นกลัว ไอ้ตั้นต้องมี โล่อุ่นใจ พระประธานให้ตั้น
โอ้ยมันไม่ขึ้นนะเนี่ย FC ตัวนี้เผลอๆนะมีลุ้นใหญ่กว่าโต้ป่ะ หรือว่าน้องไม่มีแรง มันไม่มาสักทีเบรกก็แน่นแล้วนะ
พระประธานให้ตั้น
ไปแล้วหมิวไปแล้ว มาแล้วครับ FC มาแล้วครับยาวใหญ่ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งใหญ่
ประมาณ 70-80 บาทตัวเนี้ย FC ดูโคตรกาก โคตรกากเลย
ของโต้ตัวใหญ่กว่านี้เนาะ
เห็นไหมบอกโอ้ยโต้ดูพี่ดูพี่ดูพี่ มันไม่ยอม สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
พี่ๆเขาอยู่ตรงนู้นนะครับกำลัง เตรียมกินข้าวเย็นกันนะครับส่วนเรามารับหน้าที่หาปลาใช่ไหม
ใช่ครับ
คลิปที่แล้วเป็นไง
ผิดหวังครับปลาหลุด
เสียดายไหม
เสียดายครับ
คิดว่าใหญ่ไหมครั้งที่แล้ว
น่าจะใหญ่40-50น่าจะได้
โอ้ 40-50 โลเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหเขามั่นใจมากนะครับอันนี้เรายังตามต่อนะ
ครับ
เมื่อกี้เราลงไม้แรกอันนี้คือไม้สอง โอ้ ก็เดี๋ยวมาตามกันนะ FC นะก่อนปลาจะกินแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนไป
เฮ้ยพี่ตั้นมาอีกแล้ว
ไปแล้วโตโต้ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับลอกดังครับลอกดังครับหมับเข้าให้หมับเข้าให้สองไม้โดนสองไม้ครับ เอาให้ชัวร์นะโตโต้รอบนี้ เอาคันล้างไว้เฮ้ยเข็มขัดให้โต้ดิเราซื้อเข็มขัดมาเร็ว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  มันมีเข็มขัดอยู่ช่วยนะครับอันนี้200กว่าบาทเนาะซื้อใหม่หมดเลยวันนี้โดนไปเกือบ 20,000 ครับ <laughs> น้องไอตันนี่ตอนนี้นั่งกินมาม่าแล้วนะฮะทีมงานคุณภาพครับ ตกหนึ่งปวนอีกสอง
โอ้ยโอ้ย
น้องไม่เคยเจอปลาใหญ่นะครับอาจจะงงๆนิดนึงนะครับหน้าเขาตอนนี้นี่คืองงมากเลยนะครับ <laughs>
โอ้ย
ลองโอย
พอมันเข้ามา
คำเดียวสั้นๆฮะ
พอมันเข้ามามันก็วิ่งออกไปต่อ
เราไม่หมุนเลยอ่ะ นี่เราเล่นอะไรเนี่ยชักเกยอร์มันอ่ะ
ใช่
ต้องถึงมือว่าวไหม
ไม่ต้อง
อันนี้เบ็ดบีบเงี้ยงนะเราต้องห้ามสายหย่อนเวลาเราลดคันเราต้องรีบเก็บสายเฮ้ยหน่วยก้านได้เอามาแล้วเนี่ย ว่าวช่วยคุมด้วยนะ save น้องด้วยถ้าน้องแบบดูแล้วท่าทีจะหล่นน้ำเนี่ยคว้าเลยนะคว้าไม่เราคว้าเบ็ดสิ เออว่ายน้ำเป็น <laughs> เบ็ดแพงกว่าชีวิตโต้
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาปั๊มขึ้นมาปั๊มมาไกลยังไกลยังอีกไม่ถึง10 เมตร หลับสบายแน่ครับวันนี้
สงสัยจะหลับตั้งแต่2 ทุ่ม
<laughs> ได้ตัวนี้ไปหลับเลยนะโต น้องโต้นี่เป็นสายเนิบๆครับ ใจเย็นๆนะ
โอ้
อะไรอ่ะหูอะไรอ่ะ
โคตรใหญ่
เข้าปากเปล่า
เขาปาก
ตัวแรกก็ใหญ่เลยเหรอ ไหนไหนไหนกี่กระดานโต้ลอตโต้ เขาบอกกันละกระดานหนึ่งประมาณ10 <laughs> เมื่อกี้ทำไมอู้มาแล้วมาแล้ว FC อันนี้คือเพลงที่แพรพักเนี่ยเหรอเขาเปิดดังขนาดนี้เลยเหรอ
เพิ่งให้บ้านเขาเอามามั้ง
เหรอ ระหว่างนี้ดูน้องว่าวเต้นไปกัน ทุกว่าวตดหรือเปล่า อะไรตายอยู่แถวนี้วะ ไปเอ้ยขาดระวังขาด เอามานี่มานี่มานี่เอาฝากอยู่นะ มาแล้วครับ FC มาแล้วครับยาวใหญ่ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งใหญ่โอ้ย8
เอ
กระดานได้ไหมเนี่ย7
้
กระดาน8 กระดานได้ไหมนะประเดิมสวยเลยโตโต้แฮก
ประมาณ70-80 บาทตัวเนี้ย
โอ้ย
ไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวนะนับก่อน1 2 3 4 5 6 7สิ
7
7 กระดาน70 โล
7นี่อีกครึ่งหนึ่งน่ะ
7 กระดานครับเขาบอกว่ากระดานละ10 โลก็ประมาณ70 โลครับตัวนี้สุดยอดเอาปลดปลาปล่อยเลยปลดปลาปล่อยก่อน
ถ่ายรูปได้ปะ
โอ้ย
พอ
FC สุดยอดครับน้องโตโตมาถึงบึงสำราญแล้
เอ้
ว
ย
ปล่อยปลาปล่อยปลา
ดีนะ
ก่อนปล่อยปลานะครับถ้าเอาขึ้นมาถ่ายรูปนะครับก็พยายามให้เขาแข็งแรงก่อนนะฮะให้ออกซิเจนก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพอแข็งแรงแล้วก็ปล่อยกลับไปนะฮะ ติดไฟเรียบร้อยแล้วครับพร้อมลุยตอนกลางคืนแล้ว ก่อนที่แล้วใครปั้นถามโตโต้ดิ
เฮีย
นี่ประเดิมไม่
เฮียว่าว
ไปส่งไม้ไปส่งไม้
ก็ให้คะแนนคนปั้นประมาณ8เนาะคนอัดประมาณแค่2พอเนาะ <laughs> ร้องโอ้ โอเค
ดีป่ะ
ฟ้าบ โอ้ยจุดนี้แหละที่น้องโต้ได้ปลาใหญ่
ไอ้เราตีปลาไม่กินว่ะไปแล้ว
ไปแล้วเร็วเวาเวา
หมิวพี่หมิว
ไป
ก็พูดเลยว่ากินปลาตีปลาไม่กิน
มับเข้าให้ครับเต็มข้อครับวัดให้พี่หมิวครับ
นี่แหละแน่นหมดแล้ว
โอ้โห สามไม้มันกินทุกไม้ครับอะไรครับนี่ไฮเกรดจินดามณีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวว้าวว้าว
ไปไหนแล้ว
ย้อน
รูด
โอ้โห FC ดูสิครับ
เขาบอกว่าหลุดมันก็หลุดเลย
<laughs>
เจาะไปทีนึง
เอาละครับครั้งแรกที่เขาจับคันครับเขาทำปลาหลุดนะ
เฮ้ย พี่ตั้มลบลบลบ
บ้านอ่ะ
<laughs> โอ้ย เฮ้ย
ลบมันยังไม่ตึงเลย
นี่ครับสิ่งที่ตกกลางคืนนะครับขาดไม่ได้เลยคือสเปรย์ฉีดกันยุงครับดุมาก นะกัดดีกว่าปลาก็ยุงเนี่ยนะครับ ต้องเตรียมมาครับถ้าไม่เตรียมมาก็ต้องซื้อที่นี่ฮะ ช่วงเวลาที่เด็กๆชอบที่สุดนะครับก็คือกินนี่แหละครับโต้สั่งอะไรมากินกะเพราหมูหมึกนะครับอันนี้โอ้โหไม่พอครับท็อปปิ้งด้วยลาบหมูทอดนะครับหมูมะนาวเฟรนช์ฟรายของโปรดของน้องไอตันนะครับนี่แล้วก็อะไรยำทะเล ลาบหมูแล้วบอกจะลดความอ้วนผัดไทยโอ้ยนี่เฮ้ยมากินอีกแล้วเร็วเร็วเร็วกินอีกแล้วมิวมิวมิว <laughs> ไม่ได้กินดีครับ ไม่ได้กินดีครับ แงบแงบ กระโดดวัดเท่ๆมัดมาดิมาดิครับมาดิครับโอ้โห เราดิครับ ข้าวติดคอ
ไม่ทำสายย้อนแบบนี้
เส้นออกจมูก
ข้าวออกจมูก กระโดดมันไปหน่อยโอเค
สายย้อนเมื่อกี้ทำสายหลุดมือ
คือด้วยเราที่บีบเงี้ยง นะเราเน้นฮาเราไม่เน้นปลาโอเคไหม
ไม่ได้พี่ตั้มหนูต้องมีปลา
ไม่ใช่เราอะหิวข้าวหรือเปล่าอยากแบบทำปลาหลุดไปกินข้าวต่อใช่ไหม
ไตตันกลัว ไตตันต้องมี ผู้อุ่นใจ เดี๋ยวพระประธานให้ไตตัน
ไปแล้วหมิวไปแล้ว
พี่ตั้มไปเลยแม่เหรอ
ไม่รู้ยังไงยังไงเอาละครับ มับเข้าให้ เดี๋ยวค่อยปรับอะไรย้อนเหรอเฮ้ยเร็วๆเหรอมันเร็วไหมถ้าเร็วๆอาจจะเป็นกระหัง
โอ้โห
<laughs> ไงเป็นไงอาการเป็นไง
โอ้ยหนัก
ผ่านไปแล้ว10 นาทีครับยังไม่ขึ้นครับตอนนี้อยู่หน้าแพแล้วครับ
มันออกอย่างเดียวอะ
คิดว่ากิโล
เดาไม่ถูกเลยแต่หนักกว่าที่มึงแน่นอน
เร็วดิปั๊มหน่อย
แป๊บนึงปวดหลังอ่ะประจำเดือนมา
ไม่ต้องขึ้นมาด้วย
มาดิครับ
มา
มาดิรู้จักหมิวลลิตา
ดิเฮ้ยค่อยๆลดคันดิ ค่อยๆลดคันระวังหลุดเพราะเราเบ็ดเราบีบเงี้ยงทุกตัว
หนึ่ง
หูยมันไม่ขึ้นนะเนี่ย FC ตัวนี้เผลอๆเนี่ยมีลุ้นใหญ่กว่าโต้ป่ะ หรือว่าน้องไม่มีแรง ไม่มาสักทีเบรกก็แน่นแล้วนะ ได้ยังได้ยังอ๋อได้ยังหมิว เตรียมช้อนเตรียมช้อนใหญ่ไหมปลาอะไร
โอ้
เฮ้ย
มา
อะไรขาวๆ
ห้าโอ้ยข้าววัว
โอ้
ข้าวจั๊ว
ขาวจั๊ว
ข้าวจั๊วโอ้ยยอมเถอะ
ยอมยัง
หนูยอมมาแล้ว
แต่ดูแล้วมันอ้วนอ่ะ เนี่ย โอ้โห ไฮเกรดจินมณีครับมาถึงบึงสำราญแล้ว
เป็นเพราะอะไรถึงจะไม่ยอม
ฮะ เขาเขินนะดิ ดูสภาพ ดูสภาพนอน
อันนี้นะลมไม่มีเลย
ไปก็ไปก็ โอ้โหว้าวเร็วว้าวช้อนให้เข้าย้อนสุดยอดครับ ตัวนี้ครับกี่กระดานเดี๋ยวมาดูกันตัวนี้1 2 3 4 5 6 7ประมาณเกือบเกือบ7นะครับเพราะว่าหางมันยังไม่สุดนะฮะก็ประมาณ60กว่าโลนะอ้าวเฮ้ยไอ้มิว <laughs> เฮ้ยตื่น
ปวดหลัง
ปวด <laughs> เอาไม่รู้ปลากับคนใครจะไปก่อนกันอ่ะวาวปลดปลาแล้วปล่อยไปเลย
เจ็บหลัง
FC ดูโคตรกาก โคตรกากเลย
ของโต้ตัวใหญ่กว่านี้เนาะ
เออเห็นไหมบอกโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวพี่ดูพี่ดูพี่
มันไม่ยอม
ไอ้ตันวันนี้มานอนนอกสถานที่ไม่กลัวผีเหรอ
ไม่กลัวว่าให้พระอยู่
เอาพระมาด้วยเหรอ
ใช่
ไหนพระอยู่ไหน
นี่
เฮ้ยโอ้โห องค์ขนาดนี้เลยไหนอุ้มพระโชว์หน่อยสิโอ้โหองค์ขนาดนี้เลยอันนี้หลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อโสธร
โอ้โหหลวงพ่อโสธรเหรอนี่ อันนี้ว้ายจับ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  พระล่วงพระล่วง โอ้อันนี้เป็นสองถอดนะครับพระองค์บูชานะ นี่หลวงพ่อโสธรครับของหลวงพ่อช้างนะครับวัดจุกเชอเอ้ยเดี๋ยวรีวิวให้ FC ดูดีกว่าไหนไปที่พี่หมิวก่อนมาดูฝั่งนี้ครับนี่วันนี้ลุงทำบุญมานะครับแล้วก็ได้ชุดนี้มานะฮะอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นที่ระลึกงานกฐิน อ๋อปีนี้นี่เองนะครับนี่กล่องแบบนี้เลยอ่ะลองแกะดูซิข้างในมีอะไร
อุ้ย
อย่างงามครับ
ได้ข่าวว่าคนเปิดนี่ต้องได้เหรียญนี่
อะไรอะไรอะไรไปได้ข่าวมาจากไหน มี49ชุดนะครับไม่รู้อยู่บ้านไหนบ้างนะครับ FC
อุ้ยอันนี้เลข 9จริง สวยค่ะ
เป็นที่ระลึกครับอันนี้เก็บไว้ให้น้องไอตันใครสนใจไม่มีราคานะจ๊ะ
เลข9ด้วย
เดี๋ยวไว้น้องไอตันโตกันอีกที ไปแล้วน้องวาวน้องวาวน้องวาว กระโดด เต็มคอพอค่อยๆทำ อย่าให้สายหย่อน
โห ออกอีกแล้ว
ค่อยๆลดคันนะอย่าให้สายหย่อนอ๋ออะไร
โอเค
ว้าวเดี๋ยวคันลงน้
ว้าวพี่หมิวว่าอ่อนเนาะแบบอ่อนแอเนาะ
อ่อนหน่อยอะพี่หมิวอะ
อ๋อ
อ่อนอะอ่อนอะอ่อนแอ
ไอโต้มันได้พักนานแล้วไง มาแล้วมาแล้วมานะครับขาวมาเลยครับขาวมาเลยครับคัดไซส์ทั้งนั้นครับวันนี้ คัดไซส์ทั้งนั้นครับหูดูหัวดูหัวดูหัวนี่ FC ตัวนี้พอๆกับโต้เลยครับ7พอดีเลยฮะ โอ้ยแต่ว่าตัวโต้น่าจะอ้วนกว่านี้เนาะ
ของผม
นี่โอ้โห7กระดานครับวันนี้โอเคปล่อยไป หลังจากที่เมื่อวานนะครับเราไปตกปลาที่บึงสำราญครับตอนนี้สภาพเป็นไง
ปวดแขนครับ
ไม่ค่ะ
ปวดแขนเลยใช่ไหม
ปวดแขนครับปวดหลังด้วย
ผมมาลื่นล้ม
ก็ขากลับนะครับแล้วก็หาทำบุญนะครับก็ค้นหาข้อมูลนะครับนี่มาเจอที่วัดพระธาตุวายโยนะครับ
โอ้
อยู่ในจังหวัดอะไร น่าจะฉะเชิงเทราอยู่เนาะ
ครับข้าตาถึงเตา
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยตอนนี้นิยมมากๆอันนี้เรามาวันธรรมดานะครับ FC ไม่คิดว่า
ตอนเช้าด้วย
เยอะ
คนจะเยอะขนาดนี้
รถเป็นพันล้าน
รถเนี่ยเป็นพันคันได้อ่ะอันนี้คือวันธรรมดานะแล้วคือถ้าแบบ
เป็นพันนะ ใช่ครับ
วันเสาร์อาทิตย์จะขนาดไหนเนี่ย แสดงว่าที่นี่ต้องมีอะไรเด็ดเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูกัน
ใช่ครับ
ไป
ไป
นี่ครับสิ่งที่เด่นที่สุดในวัดนี้นะครับที่เข้ามานะฮะนั่นก็คือเจดีย์ทรงระฆังคว่ำนะครับมีทั้งหมด3สีนะครับด้านบนคือสีขาวนะครับถัดมาคือสีน้ำเงินแล้วก็ด้านล่างคือสีเหลืองทองนะครับแต่ตอนนี้คือคนกำลังทำอะไรกันอยู่ไม่รู้ครับ FC นี่ครับ กำลังก้มหาอะไรกัน อะไรอ่ะคืออะไร
เขาบอกว่า
หาอะไรกัน
หาดอกเข็มห้าแฉก
เพื่อเอาไปทำอะไรอ่ะ
เก็บใส่เป๋าตังค์
ดอกเข็ม5แฉก
ใช่ค่ะ
ถ้าเจอให้เอาใส่กระเป๋าตังค์
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้ค่ะเห็นเขาหากันเต็มเลย
คือมันจะดีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ดอกเข็ม5แฉกมันเป็นยังไงอ๋อปกติจะมี4เหรอ อ๋อ นี่ครับเจอแล้วครับ
ท่านเขาชี้ให้หนูมองไม่เห็นท่านนี่แหละค่ะ
อ๋อ นี่ครับ5แฉกเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะโอ้ยจริงๆเลยครับ
ใช่พี่ห้าแฉกจริงๆไหม
และอีกหนึ่งจุดนะครับที่คนนิยมมากราบไหว้นะฮะนั่นก็คือวิหารหลวงพ่อปลดหนี้ครับ มากราบไหว้นะครับแล้วแบบว่าพรุ่งนี้คือแบบแทบจะไม่เหลืออะไรกินแล้วนะครับ สรุปกลับไป ถูกรางวัลที่1ครับ ปลดหนี้เลย กลับถึงบึงบางเลนอย่างเรียบร้อยปลอดภัยนะครับผม ลงมา โอเคเป็นยังไงปวดแขนกันไหม
ปวดครับ
ปวดไหลครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้เราต้องทำยังไงดีอะ
มันต้องถอนครับ
ถอนยังไงอะ
ซ้ำอีกต้องซ้ำอีกรอบนึง
ซ้ำอีก <laughs> เฮ้ยได้เพราะว่าแถวนครปฐมเนี่ยมันก็มีบ่อตกปลาบึกอยู่ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปอีกหนึ่งบ่อนะครับที่แถวบ้านเรานี่แหละนะก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะพอดีเดินทางกันมาเหนื่อยมากๆนะครับกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยโอเคก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีคร
ครั
บั
บ๊าย
บบ๊าย
แหมทริป
บาย
บาย
นี้นี่ได้ทั้ง ความสนุกความมันความอะไรความได้บุญได้เที่ยวได้พักผ่อนนะโอเค
บ๊ายบาย